เหรียญมนต์พระกาฬเนื้อทองแดงหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับปี 2543 ถือว่าเป็นรุ่นนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับผมเองมีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของพระนะครับที่ส่องเห็นชัดๆอยู่ตรงนี้มาจากกล้องตัวนี้นะครับ 10x นะครับสว่างเต็มวงไม่เบลอด้านข้างฝากไว้ด้วยนะครับ660 บาทพร้อมจัดส่งให้ในส่วนของพระเครื่องนะครับโอ้โหแดงเดิมๆเลยทีเดียวนะครับผิวไฟวิบวับเลยทีเดียวแล้วก็ในส่วนของความสมบูรณ์โดยรวมเนี่ยถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ เรียบเนียนแล้วก็ไม่มีเรียกว่าสึกเลยนะครับเหรียญสมบูรณ์ดีมากๆด้านข้างขอบตัดชัดเจนด้านหลังก็แดงเสมอพอๆกับด้านหน้านะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เก็บไว้ได้ดีนะฮะพระเนี่ยจัดสร้างในปี 2543 เป็นหนึ่งรุ่นที่มีประสบการณ์มากเลยทีเดียวนะครับใครคิดร้ายสะท้อนกลับยังผู้นั้นว่ากันด้วยเรื่องของว่าใครมีเหรียญรุ่นนี้ไว้บูชาเนี่ยใครที่คิดไม่ดีเนี่ยก็จะได้รับผลไม่ดีเนี่ยสะท้อนย้อนกลับไปนะครับวันนี้มีมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับนี่ฮะเปิดบูชาพร้อมจัดส่งรับประกันพระแท้นะครับ 35,000 บาทนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะแบ่งชำระก็ยินดีนะครับเป็นรายงวดก็ได้เหมือนกันนะครับมีพระอยากจะเปลี่ยนแลกเปลี่ยนส่งมาได้เลยนะครับ